ไหนอ่ะ
เห็นไหมทุกคนเห็นไหมเห็นไหมน้องมาฝั่งนี้นะคะเห็นไหม
ไม่รู้แล้วเนี่ยตอนเนี้ย ไม่ได้ใส่แมสแล้ว
ทุกคนถ้าคนดูเยอะพร้อมแคปหน้าจอพี่ขวัญด้วยนะฝากหน่อยนะคะ
มาแล้วเหรอ
น้องมาฝั่งนี้นะ สว่างมากทุกคนไม่เป็นไรเพราะมันไฟให้น้องแต่ว่าตอนนี้คือแบบน้องจะมาฝั่งนี้เนาะ เดี๋ยวถ้าสมมติว่าถ้าคนดูเยอะเป็นหมื่นหรืออย่างเนี้ยก็คือแคปช่วยแคปหน่อยเป็นระยะหน่อยเนาะเดี๋ยวพี่ขวัญจะไปเทรนทวิตเตอร์อีกหนึ่งอย่าง ไม่เห็นเลยก็เขายังไม่เดินไม่ถึงไงใจเย็นได้ไหมล่ะ ทุกคนต้องใจเย็นๆ อ่ะพี่ฟ้าขยับอีกนิดได้ไฟขยับอีกนิด สวยมาก
ไฟมันต่ำ
เฮ้ยทุกคนเตรียมแคปนะ
ยืนหัน
หล่อ หล่อมากพี่ฟ้าหล่อมาก
เปิดเสียงให้หน่อย แป๊บนึง
แป๊บนึงแป๊บนึงลูก
เปิดไมค์หรือยัง
ไฟกำลังเดินสายอยู่แป๊บนึง ทุกคนแคปหน้าจอหน่อย10,000
เปิดไมค์หรือยัง
ชาล็อตก็สวยพี่ฟ้าก็หล่อแบบ จึ้งมาก ขอไว้ <laughs> ขอไมค์ก่อนลูก แคปแล้วส่งในด้อมกองทัพให้หน่อย
สวยมาก
ไม่เป็นไรอ่ะ
ไม่มันเปิดหรือยัง
เฮ้ยอย่าเพิ่งจับเวลา10 นาที
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
น้องชาขยับอีกหน่อยไฟมันส่องใกล้ตรงกลางโอเคขอบคุณค่ะ
ตอนที่อยู่ข้างล่างไม่ได้ยินน้ำเลยพี่ฟ้าบอกว่าสงสัยกำลังว่ายน้ำมาอยู่ ไม่เห็นเสื้อสีฟ้า
มาแอบอยู่ข้างบนเหรอคะ
ได้แค่40กว่าคนค่ะ กดบัตรไม่ทันน้ำอ่ะ
คิดถึงไหม คิดถึงเหมือนกันนะ
บอกใครคะ
มีใครมาเจอกันครั้งแรกไหมคะ
ขอความจริงได้ไหมจะได้ say hi ให้เขาได้มีความประทับใจ first impression ครั้งแรก
ใช่เห็นยังไงทั้งคู่อะ
ไม่ได้ยินหรอ ใครมาครั้งแรกบ้าง ขอความจริงได้ไหมคนที่มาครั้งแรกเขาจะได้รู้สึกดี
แคปหน้าจอหน่อย แนวนอนแนวนอน
ข้างหลังหนูอ่ะ
แคปหน้าจอนะ เออสวยจริง ข้างหลังก็ต้องสวยแหละ
ได้แค่นี้ตัวเอง
สวยก็แล้วกันทุกคนนะ
แต่ละคนไม่น่าใช้สรรพนามคำว่าหนูนะ
แรงอะแรงมาก ได้เนาะ
ล้อเล่น
แล้วพี่ขวัญร้องไห้แล้วเนี่ย
ร้องไห้เลยนะพี่ฟ้า
อะไรนะ สมัครงานโรงแรม
ปิด
อะไรห่วงอะไรลงอะไร
บริษัทปิดไปแล้ว
ไหนใครแซวเรื่องกระดูกออกไป คนไหน ตีมือเลย แอนยืนสู้อยู่คนเดียว มาอยู่กันข้างบนนี่เองขอบคุณทุกคนที่มานะคะ ลุกวันนี้ชอบกันไหม
ชอบ
แล้วเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีนึงเมื่อไหร่คะ
11หรือเปล่า
11 แล้ววันที่2แล้วก็วันที่2
วันที่2ของชาลอต ใช่วันที่2
วันไหนอีก
ของหนูคนเดียวลูก
เอา
ก็แง่แหละไม่ใส่แว่นมา
ค่ะ
ล้อเล่น มันเหมือนมืดไหมทุกคนมองเห็นไหมเนี่ย
ตรงนี้ไม่มืด
มืดมั้ย
อยู่ตรงนี้
ฮะ
ตรงนี้เลยรอเดี๋ยวนั้นพี่ฟ้าตรงนั้นเลย
เอ้ยตรงนี้ไฟถึง
นั่งข้างๆกันก็เห็นแล้ว
นี่แหละถูกต้อง นับหมดไม่สนลูกใคร หมายถึงอะไร มันบังหน้าแม่ลูก ไม่เป็นไรได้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 ชาเดี๋ยวบังพี่ดันตรงเนี้ย อ๋อ โอ้
ขยับไฟก็หมดไปแล้ว5 นาที เห็นชัดแล้วเนาะ
ชัดแล้วค่ะ
โอเค อะ หายหรือยัง อ๋อดีขึ้นแล้วค่ะดีขึ้นแล้วค่ะ ดีขึ้นแล้ววันนี้ได้ยาดีด้วย ได้เติมสวายไง คิดถึงมากคิดถึงทุกคนเหมือนกันนะคะ อยากบอก ฮะ
ข้างหลังไม่เห็นหมุนนะหมุน
ทุกคนแคปหน้าจอ
ขอบคุณทุกบ้านด้วยนะคะที่ทำโปรเจกต์ทั้งน้ำเนาะ แล้วก็ บนเรือด้วย น่ารักมากน้ำนี่ถ้าไม่บอกนึกว่าเอามาแก้บอลแก้บนนะเนี่ย แล้วตรงไหนอะที่เป็นศาลตรงนี้เหรอ เขาแสดงว่าเขาย้ายให้เหรอคะ
มันเขาบอกพี่ที่จริงอะตรงนี้อยู่แล้วค่ะ
อ๋อเขาบอกผิด
ไม่ศาลไม่ศาลอยู่ที่เดิม
สายเดิมชาเราสวยมากเลยวันนี้สวยเนาะยิ้ม ยิ้มยิ้มนิดนึงได้ไหมยิ้มแบบยิ้มสวยๆเออน่ารักเหมาะกับพี่ฟ้าเลยปะ เหมาะกับพี่ฟ้ามาก แต่ไม่ได้ยินแน่ แน่
ไม่งั้นอันนี้ก็เดี๋ยวฝาก AR ไว้แล้วกันนะคะ
มีอีก
เดี๋ยวเราถ่ายรูปได้นะ แต่
ให้ฝาก
ให้ดูเฉยๆอุ้ยน่าถ่ายรูปมากเลยเดี๋ยวขอยืมมาถ่ายรูปหน่อยแล้วกันนะคะ
ได้
อุ้ยสวยสวยมากแหน่แหน่ขยับนะสวย
มันมี
เขาหลอกแครดนะน้องชาระวังขอแครดนะ
มันมีโล่ทองไม่ได้ยิน
เออไม่ให้เดี๋ยวไม่ให้สิ
พี่ฟ้าชาลอต
พี่ฝาบ้านคู่จะมีโล่ทองมอบให้วันครบรอบ
แต่ว่าให้ดูได้อย่างเดียวนะเอา
ก็ถ่ายรูปไงสวยๆได้ไปเอามาดิ
ถ่ายรูปสวยๆได้ไหม
ทองคำขึ้นแล้วด้วยตอนนี้
2 บาท
ขอทองครับ
แหน่ แต่ <coughs> มีฝึกดงปรึกษาฝึกใจแน่แน่ ปรึกษาฝึกใจ
อัปเดตด้วยเนี่ย
แน่
มีรางวัลไทยอัปเดตด้วยพี่ขวัญ
ฮะ
รางวัลที่
มีใครอยากบอกอะไรไหมคะ
เกเธอ
มาจากต่างจังหวัดกันเยอะไหมเนี่ย
เยอะเยอะเยอะพี่ฟ้า กาฬสินธุ์
โหไกลมาก
ใครมาคนเดียวฝากดูเพื่อนด้วย
หนูอ่ะหนูมาคนเดียว
หนูเหรอ
แม่มาอีกแล้ว
โอ้ยใช่
แต่ว่า
ดูสมบูรณ์
อ๋อโอเคได้ได้ได้
เดินทางกลับกันดีๆนะทุกคนที่มาจากต่างจังหวัดนะคะ
ได้ได้สิได้ได้เอาดีเอาดีเดี๋ยวลุมเอาเดี๋ยวบอกเราลุม
ฮะ
ไม่สนนะไม่สนนะลุมหมดนะ เออ
อันนี้คือนัดกันใส่เสื้อสีฟ้ามาเนาะ
ใช่ แผ่นฟ้าไง
คิดถึงไหม
คิดถึงค่ะ
อยู่ไหนอะพี่พาว มันมีโล่ทองก็โล่ชนะโหวต สู้เขาหน่อยจ้า ให้ดูเฉย
แน่ moment นับ moment นับ moment นับ moment มันนาน10 นาทีน้องชาวันนี้10 นาทีลูกให้แม่ได้เติมพลังหน่อย แม่แห้งเหี่ยวมา
อ๋อเขาอยากได้คลิปให้ทุกคนโบก
แม่ แห้งเหี่ยวมา3 ปีแล้วลูกเอ้ยแม่หน่อย
วงเนี้ยค่ะสวยๆหน่อยเขาเก็บวิดีโอ
คนคะเปิดไฟหน่อย
พี่ขวัญเต็มที่นะพี่ขวัญเต็มที่นะถือว่าขอกำลังใจขอของขวัญหน่อยได้ปะ
ทุกคนเปิดไฟ
ขอของขวัญได้ไหมกำลังใจนี่เราเป็นด่านหน้า
เราชูไฟไหม น้องชา
ถ่ายรูปถ่ายรูป
น้องชาเอาอีกอันไหมโบราณกับพี่ฟ้า
โอ้โห บางหมดเลย เอาหมดเลยคราวนี้บางหมดเลย
ดึงไฟแฟนคลับอยู่
เอาการ์ดด้วยไหมครับ เอาการ์ดด้วยไหม
ได้
พร้อมนะ
พร้อม
ทุกคนแคปไปหน่อย
หมดเวลาแล้ว
พอแล้ว
มีอันนี้ให้ดู
ไหนจ๊ะ
อันนี้โล่ทอง
อ๋อโอเค
ได้เลย
อันนี้
โอ้ของพี่ฟ้าอยู่นี่ค่ะ
ของพี่ฟ้าพี่ฟ้าอยู่นี่
พี่ถอยอีกได้ไหม
ขอบคุณค่ะจากบ้านคู่นะคะ ครบรอบ3 ปีเนาะทองกับโล่ใช่ไหมคะ
โล่ทองค่ะ โล่ฝั่งทองคำนะคะ
มอบวันนั้นที่ได้รับรางวัลคู่
อ๋อมันอยู่ใน
โล่ มันไม่ได้แยกกัน
อุ้ย
มันฝังแต่มันแกะออกมาได้นะคะ
เอาไปขายได้
เอ้างี้โล่เราก็เอากลับได้สิ
ฮะ อ๋อเป็นโล่เรา
เป็นโล่
อ๋อ มีโล่
รางวัลคนเก่งวันนี้
ขอบคุณมากค่ะ
บีบอยไปไหนแล้วอะ
โอเคเดี๋ยวพวกเราต้องลงไปสัมยังไม่ได้สัมกับนักข่าวต่อ
เอ้ย พี่ฟ้ากับชาลอตถือคู่กัน มันหัน
อันนี้เหรอ
มันต้องสลับกัน
มันต้องสลับกันค่ะสลับสลับ
มันสลับ
มันจะเป็นบ้าน
เป็นรูปบ้าน
บ้านยังไงอ่ะ
อ้าว จั่ว
อ๋อ
จั่ว
อ๋อโอเค
มันจะเป็นวงบ้านอย่างเงี้ยค่ะ
อ้าว ชาลอต เด็กๆกับช่องนี้ไหม น้องจะขอเป็นพ็อปไป
โอเค
คนนึงก็สวยคนนึงก็หล่อ หมุนหมุนหมุน
หมุนไปลูกหมุนไป
แล้วก็ อะไรนะ หันหลังให้แฟนคลับโอเค
บีเอาไฟไหม บีเอาไฟ
เหมาะสมมากเลยข้างหลังคือเหมาะสมมากเนาะ
จริง อันนี้พูดแบบไม่ชิปพูด
ไม่อันนี้ไม่พูดเราไม่ได้พูดพร่ำเพรื่อนะมันเหมาะจริงข้างหลัง
เราไม่ใช่คนโกหก
ขอบคุณค่ะ
เออไม่
คือเหมาะมาก
เหมาะมาก
เห็นแค่ข้างหลังยังเหมาะเลย
อันนี้
อืม
โอ้โหหันหน้ามาเหมาะ
ค่ะ
อันนี้เป็นรางวัลชนะโหวตไทยอัปเดตค่ะของซีรีส์หยดฝน
กว่าเดิม
ขอบคุณค่ะ รางวัลจากไทยอัปเดตเนาะ ของหยดฝนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่ามีอันเดียวพี่จะแบ่งกันยังไงอะ
ไม่เป็นไรฮะ
เสียง
สักครู่นี้ค่ะ คนมันเยอะไม่ค่อยชิน
เออดาราสาวดาราสาว เออเอียงอีโลกเอียงโลกเอียง ใครกันตกกระตากเนี่ย แน่ แน่แน่เออเอาดิเอาดิเอาดิ
เสียทรงนะ
เอากล่องให้พี่แวน พี่แวนเอากล่อง
โอ้ยเขามาตามแล้วจะต้องไปสัมกับนักข่าวแล้วค่ะ รักทุกคนนะกลับบ้านดีๆนะคะทุกคน
เจอกันวันที่2นะ
บ๊ายบาย อย่าตากฝนด้วยนะ
บ๊ายบา ยน้องจะกลับแล้วนะคะทุกคนน้องจะกลับแล้วนะ
เดี๋ยวฝนจะตก เดี๋ยวไม่สบาย
See you next event.
บ๊ายบายบ๊ายบายแฟน บ๊ายบายเขามาตามแล้ว
เจอกันวันที่2นะ
พี่ฟ้าขอ
ขออะไรหนูจะขออะไร
ขอหน่อยได้ไหมคะ จ้า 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 ขอด้วย
กอดบลูทูธบ้านหน่อย
ไม่หึงไม่หึงนี่แม่
กอดบลูทูธบ้าน
ขอบคุณบ้าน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  กอดได้ไหมแล้วผมอ่ะ ได้เลย
อันนี้ยังอยู่นะ
บ๊ายบาย
ทำไมไม่ขอหน่อย เอ้านุ้ยขอกอดหน่อยได้ไหม
ขอจุ๊บหน่อย
ชาขี้แกล้งอ่ะ จ้า
กอดบลูทูธบ๊ายบาย
เฮ้ยทุกคน ลูกมาจุ๊บแล้วหายเหนื่อยบนเรือวันนี้